สวัสดีครับท่านท่านผู้ชม สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Steal Cookie อันพอมาถึงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ spawn ก็อยู่ตรงนี้ ที่ที่สายที่เฮ้ยไม่ใช่สิ ที่ใส่ skin ของคุณยายเนี่ยพอเปิดมามีปกติมี noob ยาย อันนี้อืมมีเชฟด้วย มีคุณยายเชฟด้วยเฮ้ยมีตำรวจด้วย ความสามารถ ก็มีประมาณนี้แหละ ตัวนี้ก็เป็น Robux ปะเข้าดีกว่า เข้าไปดีกว่า มาแล้ว อันนี้คือ Roblox อี พี ยี่สิบ episode ยี่สิบ พอมาถึงแล้วมีคุกกี้ศูนย์ ศูนย์คุกกี้ เราต้องไปหาคุกกี้ ถ้าคุณยายตื่นมา เราตายแน่อุ้ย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 อย่านะต้องรอให้มันเช้าเนี่ย เนี่ยมันจะมีด้านซ้ายเขาบอก ว่าคุกกี้หนึ่งอันสองอันแล้ว แต่แต่ด้านบนสุดที่มันเป็นสีเทาๆดำๆก็คือมันจะเป็นกลางคืนกับอะไรนะ ตอนเช้า ใช่ ถ้าถ้าครบได้ห้าสิบมันจะชนะเลย อุ้ย คุณคุณยายจะตื่นแล้ว ต้องปิดก่อน ต้องปิดก่อน โอ้ย อุ้ยเลยเลยสิบวิ ถึงจะกลางคืนได้ เนี่ย ถ้าถ้าถ้าเราไม่กินคุกกี้ เลือดมันจะลด คุกกี้ กิน กิน อุ้ยคุณยายจะมาแล้ว คุณยายจะมาแล้ว อุ้ยยาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า อย่า ผมเคยเล่นชนะได้ห้าสิบนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เอออุ้ยเลือดลด อุ้ยกุญแจสีม่วง อืม กินคุกกี้ก่อน นี่คุกกี้ ก็ไปก่อนดีกว่า นี่คุกกี้ อุ้ย ไปไปแอบนอกวนอกบ้าน ไปไปเก็บกุญแจนี้ มีกล่องไหม มีคุกกี้ไหมโอ้ไม่มี ไม่มี โอเคกลางคืนแล้ว นี่เปิดแสงเลย จะได้ดูสว่าง แอบตรงกล่อง แอบ แอบในกล่อง ได้แล้ว ไป ไปกัน อืม อืม อุ้ย ห้องครัว ทำไม ทำไมห้องครัวมันหรูจังอะ สงสัยคุณยายน่าจะแบบ ร่ำรวย โอเค กินคุกกี้ อุ้ย แอบ เออ กินก่อน เนี่ย ผม ผมซื้อคุณยายร่างนูบ แล้วก็คือนูบเหมือนกัน เออไปก่อนละ อุ้ย กุญแจสีแดง เอ้ย อุ้ย ห้องคุณยาย อุ้ย มีคุกกี้ อุ้ยวางกล้วยไว้ตรงนี้ เพราะว่าคุณยายอ่ะ ชอบตื่นตรงนี้ไง ชอบมาตื่นตรงนี้ อุ้ย นี่ไง คุณยายล้มแล้ว เหมือนว่าคุณยายจะไปลงข้างล่างแล้ว แอบใต้เตียงก่อน แอบใต้ ใต้เตียงก่อน อืม กินคุกกี้ เนี่ยกุญแจสีส้ม เนี่ยกุญแจสีส้ม แล้วก็มาเปิด เอ้ย เนี่ยคุกกี้ อุ้ยจะหมดเวลาแล้ว ต้องรีบก่อน เฮ้ยเกือบไม่รอดละ คิดว่าจะไม่รอด นั่นไงคุณยายมาแล้ว ทำไม โอเค ลงไปข้างล่าง ข้างล่างแล้ว โอเค ตอนกลางคืนแล้ว คุณยายจะมา นี่ นี่ไงมันยังไม่หมด เฮ้ยลงไปข้างล่างดีกว่า เหมือนว่ามีกุญแจสีม่วง อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ อุ้ย แอบในใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะ แอบในใต้โต๊ะ เนี่ย มันแอบได้ด้วย โอเค กลางคืนแล้ว นี่ ต้องไปกดห้อง ห้องน้ำ เนี่ยห้องน้ำ ใช่ไหม โอเค ใช่ใช่ใช่ห้องน้ำ เนี่ยคุกกี้ อุ้ยต้องรีบแล้ว แอบใต้โต๊ะนี่ กินคุกกี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่านะ โอเคกลางคืนละ กลางคืนแล้ว นี่คุกกี้ อุ้ยลืมเปิด อุ้ย ต้องรีบแล้ว นี่แอบในกล่อง โอเคขอไปก่อน คุกกี้คุกกี้ เนี่ย เนี่ย ต้องไปเปิดห้อง ห้องที่คุณยาย เนี่ยเนี่ยกุญแจสีแดง อุ้ย อุ้ย นี่ปิดกล่องไว้เลย เหลือเร็ววิ แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวเราจะไปกินคุกกี้ ในเก๊ะ เนี่ย นี่เฮ้ย เฮ้ย แอบใต้นี้กัน แอบแอบใต้นี้แล้วกันนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่า อยากออกไปอ่ะแต่ เอ้ยอย่าอย่าอย่า นี่ไง คุณยาย หลับแล้ว อุ้ย ออกไปก่อนแล้วกัน นี่คุกกี้ วินี่ นี่ไง แล้วก็ ไม่ค่อยมี อุ้ย แอบตรงนี้มันก็โกงไปแต่แต่ไงก็ก็ ก็เลือกที่แอบแล้ว นี่เดี๋ยว แล้วก็คุกกี้ อย่าอย่า โอเค โอเค นี่ไงแล้วก็กินกินกิน เปิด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  ปิดปิดโอเค เฮ้ย เหลืออีกสามคุกกี้ ห้า ไปละ ยังไม่เจออะไรเลย หรือว่า เนี่ย เฮ้ย ไม่ ตายเลย ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายกันนะครับทุกคน